นะเป็นคนสุดท้ายที่ไม่ได้ส่งรายชื่อดิฉันขออนุญาตตั้งให้เองนะคะ ก็วันนี้นะเราได้รับเกียรตินะจากน้องเดี๋ยวค่ะมาเดินตรงนี้คอร์สค่ะอยากไปก่อนเลย เดินที่คอร์สค่ะ ดิฉันได้รับเกียรติจากน้อง ชื่อพี่วุฒิใช่ไหมคะน้องวุฒิซี่หมายเลข16ส่งเสียงดังๆเลยค่ะ คนนี้ก็อายุประมาณ2 ขวบนะคะเพราะฟันยังไม่งอก เธออดีตนะคะเธอเคยได้รับตำแหน่งธิดาชิงหมวกเจ้าเปลวนะคะ วันนี้ จะมาคว้าตำแหน่ง ในส่วนของนางงามดิฉันไม่มั่นใจว่าจะได้ไหมแต่ถ้าเจ้าเปลวคนต่อไปได้แน่นอน ถ้าบ้านใครที่เพิ่งซื้อศาลพระภูมิยังไม่มีเจ้าที่แนะนำให้พาน้องวุฒิไปเป็นเจ้าที่ในศาลพระภูมิที่บ้านท่าน วันนี้มาในธีมของผ้าด้ายดิบ คือประกวดเสร็จต่อเช้าสัปเหร่อก็เปิดเมนได้เลย ก็วันนี้เราได้รับเกียรติจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็มาร่วมประกวดกันด้วยก็ถือว่าให้พี่น้องได้ช่วยกันถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่าไม่ทราบจะได้เห็นอิทธิฤทธิ์นี้เมื่อไหร่อีกนะคะ เพราะว่าในส่วนของการที่เป็นเจ้าเปลวตามระเบียบการแล้วเป็นได้ไม่เกิน3 ปีพอมีคนใหม่มาตายเราก็จะปลดตำแหน่งนี้นะคะ มีข้อแม้ในการประกวดสำหรับหมายเลข16หมายเลขเดียวกรุณาอย่ากัดคอคนข้างๆ แผ่นหลังของเธอนั้นเต็มไปด้วยผู้อยู่เบื้องหลังนั่นคือเกลื่อน ผมของเธอไม่ได้มาจากผมอะไรมาจากผมผีผูกที่ตายแล้ว เจ็บแบบเนอะคนทำเศร้าเสียงมาม้อยเนี่ย เอาเสียงมาโอนอะไรมา ได้ยกนักเรียนที่กามีคนนักเรียนไหมวันนี้ อย่ายกแก่ครูเลยพอเยอะ ขอท้ามิติกาใครส่งผีข่าวประกวดวันนี้ นี่ ใครส่งข่าวประกวดคะ
ชาวบ้านหมู่ที่ ส่งเข้าประกวด
ใครนะคะ
กำลังใจจาก ประชาชนของ บ้านหมู่ที่ 5ค่ะ